สำหรับคนที่เปิดโหมด Professional Mode หรือโหมดมืออาชีพใน Facebook อยู่นะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมมีคนมาตามฉันน้อยจัง หรือมีคนมาติดตามมากดเป็นเพื่อนน้อยจัง มีเหตุผลหนึ่งที่ครูบอยไปเจอมานั่นคือ โปรไฟล์ของเราไม่ได้รับการแนะนำจาก Facebook เราจะรู้ได้ไงไปดูกันครับ พอคุณเข้ามาที่แอป Facebook นะครับ ให้คุณกดตรงมุมขวาบน แล้วก็เลื่อนมานี่ มีคำว่า Professional Dashboard หรือ Dashboard สำหรับมืออาชีพกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ เลื่อนเลื่อนมานะกด See more อีก เห็นคำว่า Profile Recommendation ไหม หรือภาษาไทย แนะนำการแนะนำโปรไฟล์กดเข้าไปดูนะฮะจะเห็นว่าเป็นเครื่องหมายสีเขียวแล้วก็ถูกขีดเป็นแนวทะแยง แล้วมีคำว่า not recommendable หรือภาษาไทยก็จะเขียนว่าแนะนำไม่ได้ เหตุผลที่แนะนำไม่ได้ก็เพราะว่าเราเคยทำผิดกฎเหล่านี้นะครับ ทั้งหมด 5 ข้อได้แก่หัวข้อของโปรไฟล์มุ่งเน้นไปในเรื่องของพลเมือง อันนี้ถ้าภาษาอังกฤษก็ topic of profile is focused on civic, vaccine and other sensitive subjects นะครับ ข้อที่ 2 คือโปรไฟล์มีประวัติการละเมิดมาตรฐานชุมชน อันที่ 3 ก็คือเนื้อหาเป็นคลิกเบตหรือสแปม อันที่ 4 ก็คือโปรไฟล์ของคุณถูกพิจารณาว่าเป็นโปรไฟล์ปลอมหรือบัญชีปลอม อันที่ 5 ก็คือละเมิดนโยบายการโฆษณา ถ้าคุณทำไปแล้วก็ปล่อยตามเลย เพราะเราทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาไม่ให้เขาเรียกว่าไม่โต้แย้งไม่ได้ด้วยนะครับ